ครับ
โอ้โห
เปิดท้ายไฟฟ้าปรับตั้งการขับขี่ได้ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ
โอ้โห
โหมดหิมะ ตั้งค่าเอง
นุ่มนวล
นุ่มนวลแบบ normal ปกติแบบ normal
โอ้ยเจ๋งว่ะมันสามารถเปิดท้ายนี้ได้ด้วย
สปอร์ต จะเปิดท้ายเปิดปิดได้เลยนะครับ ถ้ามี
อืม
มีคนขวางอยู่ด้านหลังเขาก็จะหยุดทำงานใช่ครับ
มันก็จะไม่ติดอืม โอ้ เอ็ม จี เขามาไกลเนี่ย ไม่ธรรมดา
ปรับตั้งอัตโนมัติแอร์รูปแอร์
อันนี้คือแอร์ อาร์ พี เรากดได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็ปรับลดเพิ่มอุณหภูมิได้ตามนี้เลยครับ
อันนี้คือเปิดเพลง
ใช่ครับ ตัวเร่งพัดลม แล้วก็มีมีในส่วนของ
โอเค
manual มาให้นะครับ เพื่อบางครั้งลูกค้าขับเคลื่อนอยู่ไม่สะดวกที่จะสั่งงานหน้าจอ
มามันจะดีกว่า ไม่ต้องแบบไปหาอยู่
ใช่ครับ บางครั้งก็ต้องมาหาคำสั่ง แต่ตัวเนี้ยก็แอบทำ manual มาให้ เพื่อให้
ครับ
control ง่ายเห็นไหมครับ
อ่า
แรงดันพัดลมก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ
อ๋อ
นะครับ เพิ่มอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ
เอานี่คือตัวหมุนอุณหภูมิ อันนี้คือตัวเพิ่มพัดลม
ใช่ตัวนี้พัดลมใช่ครับ เป็น manual ซึ่งมันจะทำงาน
แยกซ้ายขวาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น
โอเค แล้วก็มีช่องใส่ของใหญ่ขึ้นกว่าเอ็มจีสี่
ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงครับพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเสียง
อ๋อ เอาเครื่องเสียง
แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวเลือกว่าจะให้ลมออกทางไหน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
นะครับ ตัวนี้จะเลือกออกแค่สองตัว ตัวนี้ด้านบนด้วยนะครับ
อ
ก็เป็นการปรับเป็น
ืม
manual เพราะว่าเวลาขับเคลื่อนหรือผู้โดยสารนั่งหน้าเนี่ย อาจจะไม่สะดวกเข้าไปหาคำสั่ง หรือเราอาจจะเปิดคำสั่งอื่นอยู่
ครับ
เราก็ใช้ manual ในการปรับได้
โอ้ เจ๋งอ่ะ แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับ หลังคาซันรูฟด้วยนะครับ
เป็นซันรูฟครับ
อันนี้เอานี้เอามาอย่างเดียวก่อน
อ่ามีม่านลดแสงนะครับ
นี่ ไง
มีม่านลดแสงหลังคาเป็นแบบลดความร้อนนะครับ
แล้วแล้วเปิดกระจก เปิดกระจก นี่ครับเปิดกระจก นี่ครับ ไม่ธรรมดา ไปดูภายใน อ๋อ สามารถถอดออกได้ เอาเก็บเข้าไปอีก โอ้โห มันก็จะ
เพิ่มความสูงในการอย่างเช่นกระเป๋าสัมภาระที่มีส่วนสูง
มันจุได้เยอะกว่ารถเราเยอะเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าใช้ในตำแหน่งนี้เวลา
อันนี้ เอส ยู วี ของจริง
เวลาพับเบาะจะเสมอ
เวลาพับเบาะแฟลต อ่ะพี่ดูบัฟพับเบาะแฟลตเลย
มันพับบอกแบบไอ้นี่เลยเหรอ
ขอโทษนะครับ ดู อ๋อ นี่มาดูพับเบาะดูกัน อ๋อ มันจะแฟลตเลย
ตอนนี้เกิดไป เกิดต้องไปทำงานแล้วต้องรอเนี่ย เราสามารถนอนรอได้เพราะว่า ไม่ต้องติด เพราะมันไม่ต้องติดแอร์ แค่เปิดเปิด แล้วก็มาเล่นเขาอย่าง
ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ
กันนะไปนอนแคมปิ้งสัก